ถ้าใครยังอยู่ในโลกนี้อีกห้าสิบปีนะครับทองก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ การขึ้นมารอบนี้นะครับหนึ่งเก้าสองศูนย์เนี่ยคือมันขึ้นมาจากสามร้อยไงในเวลาไม่กี่ปีนะฮะพี่เจ้าตามปีสองศูนย์ได้ไหมครับตรงเนี้ยเกิดโควิดถามว่าต้องพิมพ์เงินไหมคนก็บอกว่าเนี่ยพิมพ์เงินมาถ้าไม่พิมพ์เงินเอาเงินที่ไหนไปซื้อวัคซีนนะแจกไปทั้งโลกอ่ะแต่การพิมพ์รอบเนี้ยมันพิมพ์มาเยอะมากอเมริกาพิมพ์มาถ้าจำไม่ผิดก็หกล้านแล้วถามว่าช่วงนี้ทำไมขึ้นแรง ก็ทรัมป์กำลังพิมพ์เงินต่อไง stable coin ไง stable coin นี่โอ้หนักไปอีกนะทรัมป์บอกว่ารัฐบาลไม่ได้พิมพ์แต่เอกชนน่ะ สามารถสร้าง stable coin มาได้ ถ้าเอาเงินนะฮะมาซื้ออะไรฮะพันธบัตรรัฐบาลอเมริกันแล้วก็ทำ stable coin แปลว่า
ค่ะ
เอกชนก็ออกเงินตราประเภทหนึ่งเรียกว่า stable coin ออกมาใช้ได้
Follow the money.
ทอง สี่พัน เข้าตอนนี้ได้ไหมครับต้องพูดอย่างนี้นะครับใครที่ ยังไม่รู้ระบบการเข้าทองคำเนี่ยดูแต่ราคานะฮะ อย่าเพิ่งเล่นพี่พี่พี่บอกเลยอย่าเพิ่งเล่นนะครับ เข้าได้ สี่พัน นะครับแล้วก็ทองอะไรฮะถ้าทองคำแท่งก็เข้าไปเถอะ พอก็ไปดูว่ามันมีกี่ก้อน คุณซื้อมากี่กี่ก้อนนะ คุณก็ถือไว้เท่านั้นแต่ถ้าไป Gold Future เนี่ยมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ที่จะซื้อตรง สี่พัน ตัวเลขตรงไหนเลยนะครับมันไม่ใช่นะฮะ นะครับมันมันมันไม่ง่ายแบบที่เราคิดเพราะมันมีการ force sell นะฮะ มันมี leverage เข้ามาเกี่ยวข้องมีการต้องเข้าใจเรื่องของการวาง margin อะไรเงี้ยนะฮะ ครับหรือว่าคนที่ถามว่าเนี่ยคุณเคยทำเองไหมล่ะแล้วคุณคุณเคยกำไรไหมล่ะ
ค่ะอาจารย์
พี่บอกเลยนะว่าลูกค้าพี่เนี่ยพี่ต้องคุยทุกเช้านะ ทุกเช้าเลยแล้วทุกคนที่ได้แปดเนี่ยแล้วก็ถามว่าเอาทำเองแล้วก็บอกไม่อะทำตามอาจารย์มาเลยได้ แล้วเราก็ถามว่าถ้าผมถ้าอาจารย์ตายไปแล้วทำไงอะนะครับ เขาคงตอนนั้นเขาอาจจะอีกยี่สิบปีเขาคงทำเองเป็นอ่ะนะ นะครับ
ค่ะ ทองลงจาก Killing Zone อย่างที่อาจารย์เตือนไว้นะคะ แต่ให้อาจารย์เล่าให้เราฟังเรื่อง Killing Zone ก่อนนะคะ มันคือโซนไหนใช่ สี่พัน หรือเปล่า และลงมาจากจุดที่เป็นจุดตายแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อคะอาจารย์คะ
มันเป็นโซนนี้นะฮะ นะครับ มันก็คือโซนที่ลากไว้เนี่ย นะฮะมันจะเห็นว่าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าสามนะฮะ ถึงสี่ศูนย์เจ็ดสี่นะครับ ไอ้สี่ศูนย์เจ็ดสี่อ่ะเราอาจจะเห็นอีกครั้งหนึ่งนะ ต้องบอกก่อน นะครับ คราวนี้เราคุยเรื่องทองเนี่ยเราคุยกันแค่เข้าใจก่อนนะว่าทองอะไร
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ทองม้วนนะฮะไม่ใช่ทองทองทองแบบทองแท่งนะฮะ อันนี้มันคือ
ค่ะ
เราคุยเรื่อง Gold Future
ค่ะ
ต้องมีกลยุทธ์แต่ถ้าเป็นทองคำแท่งเนี่ยนะครับ เวลาเราดูเทคนิคเราไปดู time frame month เลยนะครับ แล้วก็เป็น สินทรัพย์เดียวที่ ดี ซี เอ ได้นะฮะ ก็ คิดว่า ถ้าใครยังอยู่ในโลกนี้อีกห้าสิบปีนะครับทองก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะ หมายถึงว่า จากข้อมูลณวันนี้ นะครับ แต่ถ้าอาจจะไปขุดทองมาจากดวงจันทร์ได้อะไรเงี้ยนี่ก็อีกเรื่องเนี่ยข้อมูลเพิ่มนั่นก็ supply เพิ่มนะ ถ้าเนี่ยเราเห็นว่าถ้าเราจะกลยุทธ์ในการถือทองคำแท่งเราดูแค่สิบมันเนี่ยนะ แปลว่าถ้ามันลงมา สามพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยเราก็ต้องทนถือนะ แปลว่าแบบนั้นนะ คือเราต้องทนได้นะเพราะสิ่งนี้มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหม นะครับ ถามว่ามันมีโอกาสลงไหม มีนะ นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าหลังจากเนี้ยที่มันจะขึ้นไปจบ อีกหนึ่งระลอกเนี่ยนะครับมันจะจบการขึ้นของคลื่นที่มาจากนะฮะ มาจาก หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังก่อนฟังดู time frame มันเนี่ยให้ให้เข้าใจก่อนว่าลีลาของทองคำจะเป็นยังไง แต่ทองคำแท่งจะให้ราคาอะไรยังไงก็ว่าไปนะฮะ แต่ถ้าเป็น Gold Future เนี่ยไม่ไม่ต้องดู time frame มันนะครับ เพราะเพราะว่าเพราะว่าใส่ margin ไม่พอนะครับเวลามันเหวี่ยงทีหนึ่งมัน มันสี่สิบเท่านะ หรือบางบางอ่าบางตัวก็ยี่สิบเท่านะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ทั้งหมดเป็นหนึ่งอันนี้คือหนึ่งหัวเนี้ยคือหัวหนึ่งนะฮะที่ขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ครั้งแรกเนี่ยคือหนึ่งอันนี้คือคือ cycle ที่สองนะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นับสามไม่ได้ครับเพราะเพราะว่ายังไม่ได้สูงกว่าหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เลยการเป็นขึ้นหนึ่งของขึ้นสาม ของ time frame มันนะฮะ ดูง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคลื่นสองของ time frame มันนะฮะ มันกำลังอยู่ในคลื่นสามของ time frame มันอยู่ สามและสี่และห้านะครับแสดงว่า ใน time frame มันเนี่ยยังขึ้นต่อไปได้อยู่นะครับ ถ้าเราไม่ได้สนใจเรื่องราคาอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่พอในคลื่นสามเนี่ยปรากฏว่าการขึ้นของมันเนี่ย มันกลายเป็นคลื่นยืดตัวจาก เรื่องของการเอางี้ก่อนถ้าเราจะเข้าใจเรื่องทองให้ดีว่าทองขึ้นเพราะอะไรนะ ก็เกิดจากการด้อยค่าของเงินเฟียตก่อน ถ้าเรานะฮะ อ่าไม่ใช่อารมณ์นะใช้สติปัญญานะครับแล้วเราไปดูข้อมูลนะครับ เราเห็นว่าทองคำเริ่มขึ้นแบบจริงจังนะครับ เมื่อมีการคุยกันนะครับในปีประมาณนะฮะปีประมาณปีอ่า สองพันห้า สองพันหกเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ย ก็มีการคุยกันใน Federal Reserve ว่า พิมพ์เงินได้ไหม ครับ จำชื่อท่านไม่ได้ว่าชื่ออะไรท่านบอกพิมพ์ได้ไม่เป็นไรก็พิมพ์ได้นี่ใช่ไหมฮะ แล้วหลังจากนั้นน่ะก็จะเกิด เกิดวิกฤตนะครับเพราะฉะนั้นอเมริกาก็เริ่มมาพิมพ์เงินเราดูนะครับทองคำก็ขึ้นมาเนี่ยหลังจากที่เอ่ยว่าจะพิมพ์เงินนะฮะ พอปี สองพันเก้า เนี่ยถ้าใครจำได้นะครับ นะปี สองพันเก้า เนี่ยก็มีการพิมพ์ คิว อี มาล็อตแรก ตอนเรื่องของอ่า Hamburger Crisis อเมริกาพิมพ์มาแต่ในยุโรปตอนนั้นนะมีธนาคารกลาง อี ยู แล้วนะฮะ ก็เกิดปัญหาถ้าเราจำได้ก็คือกรีกจำได้ไหมฮะกรีกกรีกกรีกล้มละลายอ่ะประเทศกรีกนะฮะ
ค่ะ วิกฤตหนี้สาธารณะ
ยุโรปก็ มีเหมือนกันเออนะครับ อเมริกาก็มีนี่เหมือนกันเพราะนั้นเพื่อไม่ให้ธนาคารล้มเพราะธนาคารล้มเนี่ยมันจะกลายเป็น bank run ไปทั้งโลกนะมันไม่ใช่ว่า มันล้มเฉพาะอเมริกานะมันแปลว่า ถ้า bank run มัน run ทั้งโลกนะฮะก็เลยมีการพิมพ์เงินเข้ามา ในยุโรปนะครับ ในญี่ปุ่นเนี่ยเงินแข็งมากก็พยายามพิมพ์เงินเหมือนกันเพื่อให้เกิดเงินอ่อนนะฮะคือทฤษฎีพิมพ์เงินมันพิมพ์ได้ถ้าเงินมันแข็ง พิมพ์เงินแปลว่ามันไม่ได้ว่าแปลว่าพิมพ์เงินแปลว่า พิมพ์โดยไม่มีทุนสำรองระหว่างประเทศเอางี้ดีกว่านะฮะ แต่อเมริกาเนี่ยพิมพ์โดยไม่ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้สิทธิใครให้นะครับหลังสงครามโลกเขาก็ได้ไปนะครับ แต่ตอนที่เอาทองคำมาแทน ดอลลาร์เนี่ยออกไปฮะพอทองคำไม่พอไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ประพิมพ์เงิน
ค่ะ
fiat เงิน fiat มันเลวร้ายมันไม่ใช่ คือหลังสงครามโลกเนี่ยการค้ามันเติบโตบ้าง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาเงินที่ใช้แลกเปลี่ยนกันเนี่ย โดยการที่จะพิมพ์เฉพาะที่ทองคำค้ำประกันเนี่ย การค้ามันโตสิบเท่าไอ้ทองมันไม่ได้โตสิบเท่านะครับ อันนี้เข้าใจเรื่องจริงๆว่ามันเป็นแบบนี้เขาเลยยกเลิกไอ้มาตรฐานทองคำ ไม่ใช่ว่าเขาแอบมาพิมพ์เงินเงินมันไม่พอในการเรียกเปลี่ยนซื้อขายเข้าใจไหมครับเงินมันทั้ง เอ็ม วัน เอ็ม ทู เลยทั้งหมดนะทั้งแบงก์กระดาษทั้งสินเชื่ออะไรทั้งหมดเนี่ย
อืม ปริมาณมันโตขึ้นมาก
เพราะว่าสิเพราะว่าหลังสงครามโลกก็ต้องสร้างเมืองใหม่นู่นนี่นั่นใหม่ปริมาณการค้ามันโตแต่ไม่มีเงินไม่มีเขาเรียกสภาพคล่องอ่ะเพราะว่าถ้าจะพิมพ์เงินออกมาต้องพิมพ์จากทองคำแต่การค้ามันโตจากอะไรจาก จี ดี พี ที่มันโตจากการที่กูเอาหินเอาอิฐปูนทรายมาสร้างบ้านสร้างเมืองมันเป็น จี ดี พี สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอาหารอะไรก็แต่สร้างขึ้นมา เขาเลยสร้างระบบระบบการพิมพ์เงินโดยมีทุนสำรองระหว่างประเทศขึ้นมา อันนี้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับอย่าไปอธิบายเลยมั่วๆนะฮะมันทำให้คนเข้าใจผิด นะครับเวลาจะพูดประวัติศาสตร์อะไรเนี่ยพูดให้จบพูดให้ครบ ถ้าจะเป็นอาจารย์พูดให้ครบนะครับอย่าไปพูดอะไรที่ทำให้คนเข้าใจผิด เงิน fiat ก็จะอยู่ต่อไปนะครับ แบงก์ดอลลาร์ก็จะไม่เป็นกงเต็ก เอางี้นะครับก็จะอยู่แบบนี้นะครับ บิตคอยน์ก็จะขึ้นต่อไปเพราะบิตคอยน์ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นขึ้นมาโดยความเชื่อทองคำก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะไม่ใช่มนุษย์สร้างขึ้นแต่สมมุติว่ามีค่า นะครับที่เป็นสิ่งที่เป็นกลางที่สุดของของเราบอกว่าสมัยก่อนใช่ไหมฮะใครมีทองเนี่ยคนนั้นก็เพราะทองมันหายากใช่ไหมอะไรหายากนะเหมือนหญิงงามหายากก็มีราคาเหมือนกันนะอ่าเราก็จะมาดูว่าเมื่อมีการพิมพ์เงินมันก็ทำให้ทองคำขึ้นใช่ไหมครับ ขึ้นมาจนมีการถูก force sell กันนะเพราะการขึ้นมาพันพันอ่ารอบนี้นะครับหนึ่งเก้าสองศูนย์เนี่ย คือมันขึ้นมาจากสามร้อยไงในเวลาไม่กี่ปีนะฮะ หลังจากนั้นก็ลงมาอ่าอันนี้ก็จบขึ้นหนึ่งไปนะฮะก็เรียกหนึ่ง cycle อันนี้ก็เป็นสอง cycle ขณะนี้กำลังขึ้นรอบสาม cycle มันเกิดยังไงฮะ ทำไมมันถึงวิ่งขึ้นมารุนแรง กีเจอร์ตามปีสองศูนย์ได้ไหมครับตรงเนี้ย เกิดโควิด
ค่ะ อืม
ถามว่าต้องพิมพ์เงินไหมคนก็บอกว่าเนี่ยพิมพ์เงินมา ถ้าไม่พิมพ์เงินเอาเงินที่ไหนไปซื้อวัคซีนนะแจกไปทั้งโลกอ่ะ เข้าใจเหตุตรงการพิมพ์เงินตอนโควิดไหมครับ แล้วคนตกงานนะครับแล้ว จี ดี พี ไม่เกิด จี ดี พี ไม่เกิดเงินไม่พิมพ์เกิดปัญหาอีกแล้ว เข้าใจไหมครับว่าทำไมตอนโควิดต้องพิมพ์เงิน ก็ต้องพิมพ์เงินเพราะทุกคนไปอยู่บ้านแต่ทุกคนต้องเอาเงินมาซื้อข้าวแต่ทุกคนไม่ทำงานก็มีการพิมพ์เงินพิมพ์เงินแปลว่าอะไรครับ การพิมพ์เงินเนี่ยมันต้องมีทุนสำรองระหว่างประเทศก็คือมันต้องสร้าง จี ดี พี ขึ้นมาค้ำของเงินที่ จี ดี พี คืออะไรฮะคือเงินที่มาค้ำคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นที่มนุษย์มาใช้อะแล้วแปลงเป็นเงินเนี่ยนะฮะ เอามาค้ำประกันการพิมพ์เงิน นะครับคือคำว่าเงินตราต่างประเทศเนี่ยมันก็คือ จี ดี พี ที่ประเทศนั้นสร้างขึ้นจากการค้าระหว่างประเทศนึกออกไหมฮะ
อืม
ก็พิมพ์ขึ้นมานะก็มีการพิมพ์ขึ้นมา
ค่ะ
อเมริกาหยุดงานนะครับประเทศไทยหยุดประเทศไทยพิมพ์เงินนะประเทศไทยไม่ได้พิมพ์เงินครับประเทศไทยมีทุนสำรองระหว่างประเทศ ประเทศไทยก็รัฐบาลก็ไปกู้มาจากแบงก์ชาติ แบงก์ชาติก็ต้องไปขายนะ พันธบัตรรัฐบาลของตัวเองที่ ที่ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกันไว้ขายออกมานะครับเพราะไม่งั้นจะถือว่าเป็นการพิมพ์เงินเพราะนั้นประเทศไทยไม่เคยพิมพ์เงินอะไรเลยนะที่ผิดกฎหมายนะครับ นะครับอ่ะคราวนี้พอเข้าใจเรื่องแบบนี้กลายเป็นว่าพอพิมพ์อันนี้ก็ถือว่าจบขึ้นหนึ่งของขึ้นสาม อันนี้เป็นขึ้นสองของขึ้นสามนะครับแต่การพิมพ์รอบนี้มันพิมพ์มาเยอะมากนะครับ อเมริกาพิมพ์มาถ้าจำไม่ผิดก็หกล้าน ไอ ตัวของ อี ยู เนี่ยเขาเงินฝืดอยู่แล้วพิมพ์หกล้านเหมือนกัน หกล้านแปดล้านสิบสี่ล้าน
หกล้านล้าน
พิมพ์สองล้านเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แคนาดาพิมพ์เหมือนกันออสเตรเลียพิมพ์เหมือนกันแต่พิมพ์ไม่เยอะเพราะนั้นพิมพ์ไม่เยอะ ก็พิมพ์ช่วงโควิดนะฮะ เราเห็นว่าไอ้ความเบี่ยงเบนของเงิน fiat ที่ไปอยู่ในตลาดโลกอ่ะ มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการพิมพ์เงินในช่วงที่มันเกิดภาวะสำคัญ ไม่ใช่ว่า มาตะโกนปาปาว่ารัฐบาลไหนก็พิมพ์เงิน ก็เนี่ยอาร์เจนตินาพิมพ์เงินแล้วตอนนี้เงินเฟ้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็พิมพ์ไปสิมันพิมพ์ไม่ได้นะฮะ กฎของการพิมพ์เงิน fiat มันมีอยู่มีคนตรวจสอบอยู่คือ ไอ เอ็ม เอฟ ไง เขาตรวจสอบอยู่ไง อย่างประเทศไทยเนี่ย มีทุนสำรองอยู่ สองแสนแปดหมื่น ล้าน สองแสนแปดหมื่น ล้านล้านนะฮะแล้วก็พิมพ์เงินมาได้เอาสามสิบห้าคูณไปนั่นคือปริมาณเงินบาทที่อยู่ในตลาด ถ้ามากไปแบงก์ชาติก็ออกพันธบัตรมากู้คืนกลับไปเพื่อให้สภาพคล่องธนาคารพาณิชย์มันอยู่ในภาวะที่พอไม่ใช่ว่าอยู่ในธนาคารพาณิชย์นะฮะแล้วพาณิชย์ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยอะไรเงี้ยแบงก์ชาติก็จะสูบสภาพคล่องนี้กลับไป เวลาเรียนเรียนให้ครบให้ครบรอบลูปแล้วจะเข้าใจนะฮะ อันอันนี้ก็เป็นเรื่องของอ่า ของการที่ เมื่อมีการพิมพ์เงินก็จะทำให้ ทองคำมันขึ้น เพราะทองคำเนี่ยพีต้านึกดีๆนะครับมันเป็น
อืม ค่ะ
มันเป็น มันเป็นวัดโลหะเดียวที่อยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศ แสดงว่า ไอ้การยกเลิกมาตรฐานทองคำแปลว่ามาตรฐานทองแปลว่า เอาทองคำไปให้อเมริกาอเมริกาพิมพ์เงินอะไรเนี่ยนะฮะมาตรฐานทองคำใครมีทองคำพิมพ์เงินได้เนี่ยนะฮะ ก็ถูกกลับมาใช้อยู่ไงตอนนี้มันก็ใช้มาตรฐานเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ประเทศไทยมีทองคำก็พิมพ์เงินได้ไงก็พิมพ์เงินบาทได้เหมือนเดิมนะฮะ นะครับ เวลาทองคำมันขึ้นพิมพ์เงินบาทเพิ่มขึ้นได้ไหมฮะ เพิ่มได้ไหมครับเพิ่มได้ไงแล้วเราก็สงสัยว่าแล้วเงินไปอยู่ที่ไหนก็คงเงินไปซื้อบ้านซื้อที่ดินที่ดินมันราคาขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่แปลว่าที่ดินทุกแปลงราคาขึ้นจาก ตารางวาละหมื่นแล้วก็ขึ้นไปตารางวาละสิบล้านเนี่ยแล้วเอาเงินไปซื้อทุกแปลงมันไม่ใช่คือที่ดินมันขึ้นตามราคาประเมินมันไม่ใช่ว่าทุกคนเอาเงินไปซื้อแล้วมีการเปลี่ยนมือทุกแปลงเข้าใจไหมฮะ แต่ราคาที่ดินมันขึ้นเนี่ยนะครับพอมีการเปลี่ยนมือเงินก็หายไปเก็บอยู่ในทรัพย์สินเนี่ย คืออ่านระบบเงิน fiat ให้จบนะฮะเงิน fiat เขาสร้างระบบมาแบบนี้นะฮะ อ่าคราวนี้ทองคำตัวนี้มันขึ้นมาเกิดจากอะไรเราเราก็ไม่รู้นะฮะมันก็พิมพ์กันยังพิมพ์อยู่แล้วถามว่าช่วงนี้ทำไมขึ้นแรง ก็ทำกำลังพิมพ์เงินต่อไง stable coin ไง stable coin นี่โอ้หนักไปอีกนะทำบอกว่ารัฐบาลไม่ได้พิมพ์แต่เอกชนน่ะ สามารถสร้าง stable coin มาได้ ถ้าเอาเงินนะฮะมาซื้ออะไรฮะพันธบัตรรัฐบาลอเมริกันแล้วก็ทำ stable coin แปลว่า
ค่ะ
เอกชนก็ออกเงินตราประเภทหนึ่งเรียกว่า stable coin ออกมาใช้ได้ นะครับ แล้วแล้วตอนนี้เฟดไม่ได้พิมพ์เงินแล้วนะ รัฐบาลอเมริกันพิมพ์เงินแล้วนะก่อนหน้านั้นเฟดพิมพ์นะตอนนี้รัฐบาลอเมริกันพิมพ์แล้วนะเพราะอะไรรัฐบาลอเมริกันก็ขายพันธบัตรรัฐบาลอเมริกันไป ใช่ไหมครับ ไอเอกชนที่เอาไปก็ไปทำ stablecoin stablecoin ก็ไปซื้อบิตคอยไอบิตคอยก็ไม่มี stablecoin ก็ซื้อไม่ได้ใช่ไหมฮะ แต่ดอลลาร์ไปซื้อซื้อบิตคอยก็ซื้อไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็น stablecoin นะครับ stablecoin ก็ต้องมีค้ำประกันเพราะฉะนั้นพอบิตคอยขึ้นไป ตกลงว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ต้องพิมพ์ดอลลาร์เพิ่มขึ้นไปไง Ethereum ขึ้น สินทรัพย์ดิจิทัลขึ้นก็ต้องพิมพ์เงินอ่ะก็กลายเป็นว่าทองก็มึงพิมพ์เงินอีกแล้ว นะครับจะเห็นว่า มันมากระชากแรงตอนที่เกิด
ค่ะ
Genius Act เห็นไหมฮะมันก็ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วมันจะพังไหมมันไม่พังไง นะครับแถวแถวบ้านกีตาร์มีอาหารขาดแคลนไหมฮะ ไอในประเทศไทยตอนนี้เขาบอกว่ามีบ้านว่างหนึ่งล้านหลังเนี่ยมันแปลว่าอะไรฮะมันแปลว่า บ้านมันเหลือไหมฮะ เหลือ เคยใส่ชุดนะฮะเดรสที่ไปงานแต่งงานเนี่ยชุดหนึ่งตัดเป็นหมื่นเดี๋ยวนี้แปดร้อยก็เยอะแยะเลย ขาดแคลนไหมครับ ยารักษาโรคนะครับเมื่อก่อนต้องยาแพงๆเดี๋ยวนี้นะครับพาราเซตามอลเม็ดละเท่าไหร่ครับ คือมันไม่มีอะไรขาดแคลนไงเพราะเทคโนโลยีมันสร้างเพราะนั้นมันก็เลยพิมพ์เงินได้เข้าใจตามนี้ก่อนนะฮะ จะได้ไม่หลงทางแต่การคิดเรื่องนี้มันคือความเชื่อของมนุษย์ไง
ค่ะ
ทองมันก็ขึ้นมานะครับ เราเราเราก็ไม่รู้หรอกมันจะไปถึงไหนแต่เรารู้ว่ามันอยู่ในคลื่นสามตามทฤษฎีของเราเนี่ย นะครับเราดูง่ายๆว่าถ้า เอ็ม เอ ซี ดี มันสูงกว่าเดิมเนี่ยมันอยู่ในคลื่นสามเอางี้แล้วกันอ่าง่ายๆอันนี้ดูว่า time frame อะไรนะ อันนี้อยู่ในคลื่นสามของ time frame week ซึ่งเนี่ยมันอธิบายหลายทีแล้วว่ามันก็จะมีห้าคลื่น นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในคลื่นห้า นะครับมันอยู่ในคลื่นห้าใน time frame week นะครับไปอยู่ในคลื่นห้านะฮะ ขอเข้าไปที่ time frame week นะครับอันนี้อธิบายทองคำให้เข้าใจนะครับ แต่เรื่องเทรดอีกเรื่องนึงนะกีตาร์เรื่องเทรดก็ก็เป็นอีกเรื่องนึงมันมันไม่เกี่ยวกับการที่อธิบายว่ามันกำลังขึ้นอยู่นะ
ค่ะอาจารย์
นะครับมันแปลว่าเมื่อกี้อธิบายแปลว่าใครซื้อทองคำท่านก็ถือไปเถอะเพราะมันยังยังไม่จบนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ไอ้ไอ้ห้าของวีคเนี่ย นะครับ เป็นสามของมันเนี่ย แล้วพอมันทำสี่เดี๋ยวมันจะมีจะบอกว่าแล้วมันจะมีอาการยังไงนะฮะแล้วห้าของเนี่ย ไอ้ตัวห้าเนี่ยครับ ของ time frame มันมันอาจจะมีห้าขึ้นอีกนะถ้ายังมีการพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นอีก เพราะฉะนั้นทองมันจะขึ้นไปที่เขาพูดกันว่าหมื่นเหรียญอะไรก็ได้แต่มันเป็นทองคำแท่งนะมันไปได้นะครับเพราะตราบใดยังพิมพ์เงินได้เพราะตอนนี้มนุษย์ยอมรับแล้วว่าพิมพ์เงินได้ถ้ามีเทคโนโลยี ครับไม่ไม่เกี่ยวกับคนตกงานแล้วไม่มีอะไรกินนะคนละเรื่องนะฮะ ไม่เกี่ยวกันเราพูดถึงภาพรวมของโลกนะฮะ อันนั้นเป็นเรื่องกระจายเลยได้ <laughs> คนละเรื่องกัน อ่า อันนี้ก็คือหนึ่งห้าสองห้าสามห้านะครับเราก็จะมีสี่ห้าและห้าห้า ห้าห้าเนี่ยแปลว่าจบขึ้นสามของความเฟรมัน แล้วจะปรับฐานใหญ่ ก็แปลว่าในระลอกของการปรับฐานรอบนี้สมมติพี่สมมติว่ามันจบแล้วนะ อาจารย์สมมุติว่าจบแล้วแล้วมันก็มีการปรับฐานการปรับฐานเนี่ยโดยปกติก็ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสูงสุดก็แบบ คือคือไม่น่าจะต่ำกว่า
ค่ะ
สามพันหกร้อย นะฮะอาจจะสามร้อยห้าสิบเหรียญอะไรก็ได้
หมายถึงรอบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ใช่แต่ก็
รอบนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่แต่ก็จะไม่ปรับเยอะอ่าสมมุติว่าเราดูเนี่ย สาม สาม สี่ อันนี้ใครใครอยากจดไว้ก็ได้นะครับ สามพันห้าร้อย แล้วกันแล้วลงมา สามพันหนึ่งร้อย เนี่ย ลงมามาประมาณสามร้อยแปดสิบเหรียญมันแปลว่าถ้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 าตรงเนี้ย สี่ศูนย์ห้าแปดเนี่ย มันจบแล้วเนี่ยขึ้นสามมันนะ มันจะบอกเราอาทิตย์หน้ามันไม่ได้บอกอาทิตย์นี้มันจะบอกอาทิตย์หน้านะฮะ มันก็จะลงไม่ต่ำกว่าไม่มากกว่าสามร้อยแปดสิบเหรียญ จากจุดข้างบนแล้วก็จะพอติดตามไปดู ภาวะของการปรับฐานของมันได้ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นขึ้นสี่ของขึ้นห้าแต่อย่าลืมว่าถ้าเราไปลองไว้ที่สี่ศูนย์ห้าแปดนะที่ราคาสูงสุดเนี่ย แล้วมันลงไปสามร้อยเหรียญเนี่ยเราถูก force sell นะฮะ เพราะนั้นจุดนี้ที่พูดถึง killing field อ่ะอ่าเพราะว่ามาอ่า มา killing field แปลว่า คุณอาจถูกฆ่าตายเลยนะถ้าคุณไปลองไว้แล้วคุณไม่ stop loss นะครับ เพราะคุณวาง margin เนี่ย หกหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่น เนี่ยนะครับ แต่ถ้ามันลงสามร้อยเหรียญมัน เก้าหมื่น นะคุณถูก force sell มันแปลว่าแบบนั้นเพราะฉะนั้นโซนแถวเนี้ยเป็นโซนที่ต้องระมัดระวัง เพราะโซนที่รวยอ่ะมันคือโซนนี้
ค่ะ
เป็นโซนที่ปรับฐานมานานๆเอาอย่างนี้ มันจะตราบใดถ้ามันจะขึ้นไปจบเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้ามันมีการปรับฐานนานๆอีกเมื่อไหร่เนี่ยฮะ มันจะขึ้นอีกหนึ่งระลอก ซึ่งระลอกเนี้ยนะครับ <coughs> มันจะ อันนี้อันนี้มันสลับซับซ้อน คือถ้ามันจบตรงนี้ จบไปแล้วไม่ถึงว่าอาจจะลงมาเมื่อคืนแล้วได้กลับขึ้นไป แต่ไม่เกินแถวนี้ นะครับไม่เกินแถวนี้ คือไม่เกินหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เนี่ยมันแปลว่า ขึ้นต่อไปที่ขึ้นเนี่ย สมมุติว่าปรับฐานลงมาแล้วเหลืออยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะฮะ
ค่ะ
มันจะจบที่ สี่พันห้าร้อย ไม่เกิน สี่พันห้าร้อย มันจะบอกแบบนั้นบอกว่าจะไม่ไม่เกิน สี่พันห้าร้อย แล้วครั้งนี้ทองจะปรับฐานใหญ่นะ ใหญ่แปลว่าอะไรใหญ่แปลว่าที่ขึ้นมาจาก หนึ่งพัน นะ นะครับ หนึ่งพันหกสิบ อ่ะจนถึง สี่พันห้าร้อย เนี่ยมันจะปรับฐานใหญ่ นะครับ
Follow the money.